สวัสดีครับไปอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็นบาร์ ตัวนะครับ Brown นะครับลูกสายฟ้านะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นกาชานะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ใน ไอ ดี หลักนะครับ ก็พอดีเปิดได้นะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ อันตัวนี้นะครับรีวิวไปแล้วนะครับหุ่นไลกาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่า skill ลำนำติดไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ เก่าหน่อย แต่ว่านะครับได้ความสามารถตรงนี้มาแล้วนะครับ จะเป็นพรสวรรค์นะครับ แต่ว่าใน ไอ ดี นี้เปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่าความสามารถมันดีนะครับ ถ้าโดนนะครับ skill สองครั้งนะครับ จะมีโอกาสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ มีการฟื้นฟูนะครับ พลังชีวิตนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่านะครับต้องไม่ตายด้วยนะครับ ถ้าโดน damage หนักๆก็อาจจะไม่ไหวนะครับ แต่ว่าปกตินะครับ ใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับ เลือดนะครับเกือบ สองร้อย ล้านแล้วถ้าอัพศักยภาพเข้าไปนะครับ ก็น่าจะ ยืนได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นตัว แสงมืดที่ถือว่า ใหม่หน่อยนะครับ อันนี้นะครับก็ใส่ได้นะครับ ศักยภาพที่เอามานะมันก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ใน ไอ ดี นี้นะครับ ไม่ได้ฟาร์มเม็ดศักยภาพไว้นะครับ แต่ก็ใช้ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เกียร์ก็ให้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ความสามารถก็ดีมากๆนะครับ ยกเลิกอมตะต่อเนื่องนะครับทำ damage ก็ถือว่าหนักนะครับ สี่พันเปอร์เซ็นต์ ทำให้กระเด็นถอยหลังด้วยนะครับป่วนมากนะครับ ความสามารถนะครับก็จะเป็นนะครับเพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลบทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตได้เป็นแบบต่อเนื่องนะครับ เจ็ด วิ บวกค่าเกียร์มาอีกนะครับ สองจุดเก้า วิก็ประมาณเกือบ สิบ วินะครับ ความสามารถก็จะมีบาเรียสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ บาเรียตรงนี้มัน อ่าถือว่านะครับ ตรงนี้มัน ไม่อ่าไม่ออกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นแบบสุ่มนะครับ ถ้าเป็นในอำเภอนะครับ หรือว่าตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นแบบบวกนะครับ อันนี้ไม่มีบวกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานประมาณนี้นะ มีขัดแร่นะครับ เก้าดาวนะครับ มีลาดแท็กนะครับ แล้วก็มีสร้างร่างโคลนแบบบวกนะครับ ถือว่าน่าสนใจ แล้วถ้าเป็นฟื้นพลังก็ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวตัวชนยืนยืนเท่าไหร่นะครับ ยืนห้าสิบนะครับอ๋อถือว่าดีมากๆนะครับ ยืนปะทะข้างหน้าเลยนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่มีความสามารถในการปั่นป่วนมากนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่านะครับน่าสนใจนะครับ บาง ไอ ดี นะครับ ก็เขาก็จะใช้งานกันแต่ว่า ในท็อปตำนานนะครับ ช่วงนี้เขาก็จะใช้เป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ สุ่มไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสุ่มได้มันก็อันตรายนะครับ ตัวที่สามารถ โยนฝั่งตัวเองไปข้างหน้าได้นะครับ ถ้าคู่กับตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ นี่นะครับ ป่วนมากนะครับนี่ครับ ปล่อย skill แบบรัวๆนะครับนี่ครับ โดนเข้าไปนะโดนเข้าไปนะครับ อันตรายมากนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ มี damage อ่า skill นะครับปั่นป่วนทุกอย่างแล้วก็ตัวนะครับมีความถึกทนนะครับแล้วก็ จะมีนะครับ barrier นะครับอมตะนะครับในบางครั้งนะครับ ก็ถ้าสุ่มติดมันจะน่ากลัวมากแต่ถ้าสุ่มไม่ติดมันก็แล้วไปนะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ นี่ทำได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับปล่อยปล่อยตัวเยอะมากนะครับนี่ครับนี่ครับ ปล่อย skill นะครับนี่ครับกระเด็นนะครับถือว่านะครับพื้นที่ที่กระเด็นนะครับ ดีมากๆนะครับแบบนี้นะครับตัวนะครับที่โดนเข้าไปนะครับก็จะเป็นตัวชนแล้วก็สายนะครับว่องไวนะครับที่โดนนะครับ แบบนี้นะครับ ปล่อยตัวออกมานะครับ อันตรายมากๆนะครับ แล้วนะครับตัวมันแข็งมากนะครับเหมือนกันนะครับนี่ครับแป๊บเดียวนะครับนี่ครับ แถวๆนี้นะครับโดนเข้าไปหมดนะครับนี่ครับ ปะทะได้สบายๆนะครับเป็นตัวชนนะครับที่ ถ้าเอาความสามารถในการปะทะนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็น top นะอ่าสำหรับตัวชนเลยนะครับความสามารถแบบปะทะนะครับ ประมาณเบอร์สองหรือว่าเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าเทียบความสามารถกันนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันดับหนึ่งรอบที่แล้วนะครับใช้ประมาณไหนก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ มันป่วนๆนะครับ มีนะครับยกเลิกอมตะนะครับยกเลิกผลบัฟนะครับจิตชะงักเก้าวินะครับโดนเข้าไป อันตรายมากนะครับมีบาเรียพื้นที่นะครับเพิ่มความเร็วแล้วก็ โยนนะครับ ฝั่งเราไปหาคู่ต่อสู้นะครับอันนี้นะครับที่มันน่าสนใจนะครับคือ สายที่เป็นไหวพริบนะครับกระเด็นถอยหลังนะช่วงนี้เขาก็ใช้ไหวพริบกันเยอะนะครับถ้ากระเด็นไปนะครับอันตรายมากนะครับ อันนี้เป็นร่างโคลนอีกนะครับถือว่าอันตรายมากๆนะครับ ก็ซ้ายนะครับตัวประมาณนี้นะครับ ก็เดนจิแล้วก็ power นะครับยังติดเมตากันนะครับ อันนี้ก็สายนะครับเพิ่มแร่นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับอันนี้ก็สู้กันแบบแข็งนะครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดานะครับจะไม่สามารถเข้ามาปะทะในระดับนี้ได้นะครับถ้าเป็นระดับมัสนะครับ ไซส์ประมาณไหนนะครับ ก็จะยืนนะครับไม่ต่างกันมากแต่ว่าค่าเกียร์มันจะดีหน่อยนะครับ ระดับนี้ก็จะมีระดับ top ๆเหมือนกันนะครับติดมานะครับนี่ครับ สายงานนะครับตัวจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับระดับ ที่เป็น top ๆนะครับอันนี้ก็ชนะมาแบบต่อเนื่องนะครับ คู่ต่อสู้อันนี้จะอ่อนไปหน่อยนะครับ อันนี้เอาเอาประมาณนี้แต่ว่าอ่อนไปหน่อย อยากเจอที่แข็งประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ ดูนะครับ การใช้งานนะครับถือว่าใช้งานดีนะครับปะทะอะไรต่างๆทำได้ดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ออกมานะครับวิ่งไปข้างหน้านะครับ ถ้ามีนะครับอมตะสมบูรณ์ก็จะรอดไปได้ แต่ว่าถ้าอมตะไม่สมบูรณ์นะครับ จะไม่รอดเท่าไหร่นะครับ จะยืนแถวหน้านะครับ ยืนเกินนะครับ ตัวนาฬิกาปู่ด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับ พอได้นะครับ สู้สู้สบายๆนะครับ เลือดเยอะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ นี่ครับปะทะนะครับข้างหน้าเลยนะครับ ยืนข้างหน้านะครับ skill นะครับ skill อ่าตัวนะครับที่เป็นช้างนะครับ นี่ครับ ถ้าปะทะได้นะครับ มันอันตรายมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มันป่วนมากนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้งานดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ต้องสุ่มให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ถือว่านะครับเป็นแสงมืดมันจะสุ่มยากหน่อย แต่ว่าถ้ามีดวงก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอามาก็ใช้งานได้ดีนะครับ <coughs> ถ้าเป็นแบบตัวชนนะครับปะทะต่างๆนะครับ มันแทบจะเป็น top เลยนะครับ อันนี้ในสายปะทะนะครับ แต่ถ้านะครับเป็นความสามารถแบบอื่นมันก็อาจจะไม่มีนะครับ อันนี้จะความสามารถในการปะทะนะครับ ถ้าเจอนะครับพวกอ่า Brown Rock อะไรนะครับ มันพอสู้ได้นะครับ ถ้ายืนนะครับ ยืนรับ skill หนึ่ง สอง หนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ พอรับได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับถ้าอัพเต็มๆนะครับ เลือดจะเยอะกว่านี้นะครับ มันก็จะแข็งนะครับ อันนี้ก็ทำได้อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ วันนี้ก็ทดสอบให้ดูอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ